สี สีสี สีกับตันสีที่โอเอ สีมหาโพธิ์สีธัญญาไผเป็นบ้าเป็นบอ ให้ไปปัวอยู่สีธัญญา นามนา ขวัญจะไปเที่ยวเล่นนาที่ท้องอยู่ อะไรนะ
เดี๋ยวครับ
อะไร
มอแมนผมเลยโดนนี่สิแต่งงานเลยนี่
เอาเดี๋ยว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 
เอา เอา
บอบแมนบอแมนคู่นี่นะครับบอแมนนะครับ
โมแมนผมก็ไปนี่ครับเลยนี่
ฟังไหนก่อน
เอ้า
เอาว่าฮะเนี่ยพ่อแม่นปูพ่อแม่นครูบ่าวสาวบ่นี่
อันนี้ ผม
บอแมนนะครับบอแมน
ผมเป็น ผมเป็นเพื่อนรัก
โอ้
เพื่อนรักครับ
มามา
เอา
เว้ย
มาบอแมนแน่นั่น บอแมนบอแมนครับบอแมน
อีกกูนึงผมว่ายังยังผมแค่ยังว่าผมดีใจแห้งผมปลื้มใจ
เอา
อ่า
หาตบมือให้ครูว่าเป็นครูบ่าวสาวนี่นี่
เฮีย
ใส่เราไปหามาทำไม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับลืมประกาศไปนะครับคู่บ่าวสาวนะครับตอนนี้ยังแต่งตัวไม่เสร็จครับ
เอามามาครูบ่าวสาวมา
นี่นี่นี่
ตอนนี้แต่ง
เฮ้ย
นี่
ตัวเสร็จแล้วครับผม
ไอ้เข้มกับเอ้ยป๊อปเพีย
เชิญคู่บ่าวสาวครับผม
ครูบ่าวสาว มามา อ่าจะไหน
นี่คุณแดงครับ หมอภาพเกี่ยวคุณแดงอ่ะ
เออ ว่ามันครูบ่าวสาวเนาะบังลา บังลาเดี๋ยวไอ้กลับขอโทษเด้อบังลาเด้อ
ครับ
อ่ามึงกูว่ามันครูบ่าวสาวว่าแม่นุกกับฝ่ายสิแต่งงานกันแหม
โบแมนครับโบแมน
แค่ไหนแฟนเพลงหัวใจบูบว่าปะหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นครูบ่าวสาวกันสติ
ครับครับนี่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 ครูบาสาวครับ
อ๋อ อ่าอืม ไอ้ว่าสิซ้ำ ครูบ่าวสาวเนาะ เออ นี่แหละอายุเท่าไหร่ล่ะลูก
ยี่สิบเจ็ดจ้า
ยี่สิบเจ็ดปีนะครับผมก็กำลังเข่าไม้ป่ามั่นต่อไปนี่กับเจ้าสิเข่าเฮือนสามนำซีได้ล่ะเด้อให้พยายามอ่าบอกนอนสอนง่ายเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวซื้อหยังครับ
เจ้าบ่าวซื้อเข้มครับ
เจ้าบ่าวซื้อเข้ม นะครับผมคือเหตุงานธนาคารบอกครับที่จังไหนนี่
เป็นพระโล่งครับ
เป็นนักการผ่านโล่งนะครับเนาะเป็นเจ้าหน้าที่ชำนาญการสถานที่ผ่านโล่งเจ้าสาวเป็น เจ้าไหนครับเฮ็ดอาชีพหยังครับ
เป็นพนักงานครับ
เป็นพน
ห้วยห้วย ขาตัว เอ้ยแม่
พนักงานนี่อย่างหรอ
พอดีเป็นสาวขึ้นไม่ตื่นเต้นค่ะ
สาวขึ้นไม่เต้นเต้นอ่ะต่อไปนี่พี่น้อง ย้อนลัดตัดตอนได้เอาช่วงที่เจ้าสาวสิย่นพุ่มดอกไม้เนาะย่นช่อดอกไม้ อ่า ผู้ใดผู้ใดฮับดอกไม้ได้ นะครับผู้ใดฮับดอกไม้ของเจ้าสาวได้ผู้นั้นสิได้แต่งงานทุกคนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อาบักลา อ่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอ่าเหนียวไปอีกจะหน่อยเออเอาหันหน้าเข้าหากันก่อน เออ รับตาเจ้าบ่าวรับตา เจ้าสาวรับตา อ่าหนึ่งสองสามอ่าผู้ใดอยากเห็นเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวนะครับ เออ อ่าเจ้าบ่าวบรรจงจูบหอมแก้มเจ้าสาว หอมแม่ หอม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หอมแก้มพ่อมึงเอามือไปบังที่นะ หอมแก้มเนี่ยหมายความว่าต้องอ่าคุณผู้ชมอยากดูแบบหอมแก้มให้มันมีความลึกซึ้งในความรักหน่อย อ่ะต่อไปนี่เอาหอมไหม หอมไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่กลัวโควิดสิบเก้าเลยครับ อ่ะต่อไปอ่ะพี่น้องเจ้าสาวสิหอมแก้มเจ้าบ่าวครับเอาหอมไหมล่ะหอม หอม ใกล้ๆกันนะอ่าเอามาจูบกันใกล้ๆกันเออ โอ้ คงสีหอมได้แค่นี้แหละพี่น้องเพราะว่ากลัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวติดโควิดสิบเก้า
ขอภาพครับ
ไอ้เจ้าบ่าวเนี่ยมันเพิ่งมาจากอินเดียด้วย
ขอภาพ
ฮะ
ผมมายันโควิดดอกผมยันฟ้าพาลงนี่แหละจังเลย
กูว่าจะบ่มีราคากับเปี้ยงเลยกูว่าเนี่ย อ่ะย่นดอกไม้เนาะ
ครับครับ
นุกเนาะเอาโอเค
ยอดดอกไม้ยอดดอกไม้ครับ
อาเจ้าบ่าวเจ้าสาวหันหลังให้แขก อ่านุก อ่าจะเป็นผู้นับเด้อ
ครับผม โอเคครับ
ห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วเจ้าบ่าวจะโยนอ่าโอเค
โอเคครับผม อ่าผู้ใดที่เป็นผู้โชคดีที่ได้รับดอกไม้สำหรับเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวนะครับจะได้เป็นคนแต่งงาน
อ่า
งานครั้งต่อไปนะ อ่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโยน เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้
หนึ่ง
อ่านับไปนุกนับไหม
ห้า สี่ สามสองหนึ่งไป ไปไปไป โอ้ไม่หมุนเบิดหมุนเบิดแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้โห น้องใส่แว่นนะครับ น้องใส่แว่นต้องใส่เป็นคุณครูนะครับ อ๋อ
น้องอะไรครับเอ้ย
สวยหมวยอึม
พ่อพามขา
จ๋า
หนูเห็นคนในดอกไม้หนูเศร้าจากเป็นผู้ยิ่งละค่ะ
เป็นอย่างจะวางสั้น
เพิ่นงาม
เอากับธรรมดาแหละเนาะงามเขาก็รับดอกไม้ต่อเจ้าเจ้าก็ยังผู้งามเนาะ
ครับ
อ่าทั้งสองคนนี่สิไปฮันนีมูนไปเปิดรีสอร์ทกันอยู่ไสไหลล่ะ
ขออภัยเด้อมือนี้ของใสสิบงแห้งมือขึ้นเตรียมงานมือขึ้นขอบตาแหล่เบิดละค่ะ
กูว่ากูว่าเรื่องนี้มึงถอดชุดแล้วก็กลับบ้านใครบ้านมันเถอะ อ่ะโอเคอ่ะมาเข้าพิธีเลยแล้วแต่งงานเลยแล้วมา
มามาเข้าไปที่เข้าไปที่ครับ
มาเข้าพิธีล่ะ
จะสาวนางนี่ครับ
อย่าบ่าวเจ้าสาวแล้วล่ะเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นญาติเนาะ
อ่ะเอาเป็นญาตินั่งนั่งล่ะปลายนั่งลูกนั่งนั่ง
เชิญเชิญญาตินะครับฝั่งเจ้าบ่าวนะครับ
เจ้าบ่าว
ไป
แล้วก็เชิญญาติฝั่งเจ้า
เจ้าสาวอ่ะนั่ง
ไปเป็นญาติเจ้าบ่าว
สาวนะครับ
เออนั่งนี่ล่ะเออ
ผมญาติเจ้าสาว
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานกันตรงนี้นะฮะ
อ่าแก้แก้อย่างเนี้ย ครับผม <coughs> เป็นสักขีพยานเนาะพี่น้องเนาะเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะแต่งงานกันครับครั้งแรกก็คิดว่านุกกับปลายครับสองคนแต่ทีนี้เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวจริงแล้วนะฮะอ่าโอเค
ครับ
ถอดฝ้ายผูกแขนออกมานะครับ
ก็นา ป้าดไอ้ที่ได้ได้เจ้าน้อยกินยัง
อาสี ขวัญจะไปเที่ยวเล่นที่ท้องอยู่เมืองนา
ไป
กนางสนมนุ่มน้อยสมซ่อนให้เต่ามา ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นชนละทานโนดาดขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำอยู่ไฟไกล นะขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมมานานี่ลอยลองขวัญเจ้าไปเที่ยวห้องสมซ่อนแต่ผู้สาวว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อ
ขวัญเจ้าเคยไปคาอยู่ทางไกลนี่ก่อแก่งขวัญเจ้าไปเที่ยวห้องสมุดกว้างสวงนาที ขวัญเจ้าไปอยู่ลีอยู่น้ำเลือบหินพามนะขวัญเจ้าไปชมเล่นมัชชาอยู่ลอยลองมาเด้อเจ้าอย่าป่าพ่อแม่ไว้อยู่ทั้งที่เพิ่นสีของว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเด้อ
อ่าเดี๋ยวอาปายเอิ้นขวัญดังๆได้ล่ะ
ครับผม
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขี้เดียดเด้อวะ
ตอนนี้จะลุกก่อนได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงหลุมกูกันนะ
อ่าจะบันดันที่ยันที่ยอดจอละมาดาแดงจอนดินเงาใจแค้นเอาอันนี้ขึ้นชื่อมาแล้วแม่เราพี่น้องขึ้นชื่อมาแล้วแม่พี่น้องทางองค์ทางใจ wasana channel มาดาหันไหลบ มีแฟนสาวอันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะอานี่อานี่นาที่ย้อนต่อขึ้นป่าไม้ลาวเข้าป่ามันเอาว่าดีนั่นเด้อนั่นเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ มานั่งมานั่งปอบมึง ห่วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวพอบอกมาออกมาเต้น อ่า อ่านั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อ่าเป็นเรียบร้อยเด้อบันเด้อ เออไอ้สิ อ่า เมื่อครั้งองค์พระรามเวนตามจากพาราติดตามนางสีดาในดงป่าทรมานหนังสือที่เคยเรียนรามเกียรติ์ที่กล่าวขานทักไปต้องนอนนานถึงพบปานสมใจอันก่อนอันต้นขามด้วยสวยงามมีใบใหญ่พระรามพระกังไพใต้ร่มไม้ต้นนั้นเลยสีดาสุดที่รักนอนนุนตักจนหนึ่งเฉยราตรี
โอ้ตีเขาตีเขาตีเขา โอ้ยไอ้ป๊อปตัวนี้ห้าหัว
ไปไปหนีหนีอ่าเสียพิธีละไปแม่ไปแม่ เออ อ่ามานี่แม่
โอ้
อ่าพี่น้องพิธีแต่งงานก็จบแล้วอ่านะครับผมนะฮะอ่านุกเอ้ย
ครับผม
เอามาผูกแขนได้เนี่ยเพราะว่าไปห้อยไว้หนังสัตว์
เอา
กินประเภทนี้เอาผูกแขนซะ อ่าไปไปไหนล่ะ
อ่ะครับ
เออเอาผูกแขนนี่ล่ะผูกแขนอ่ะ
ครับ
เออ พอผูกแขนเจ้าเออเจ้าผูกให้ให้ปลายเจ้าผูกให้ปลายเอาผูก เอาผูกเออ